บัดมาบัดไห้
ให้แม่มันให้มาให้ดุ
โอ้ คันเห็นแม่แฮ่งไห้ดุ
ให้ดุ
คันพ่อเฒ่าพาไปเล่นน่ะไคแน่
หมดมื้อ
เด็กน้อยเนาะ มันแบบนี้แหละ เวียกขี้ไห้
โดย ดีใจ
ดีใจนำเอื้อยแหล้วเนาะ โดย มีผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือมาซอย ตอนข้อย กราบทักทายสบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ พ้อกันกับช่องแม่บุญมาอีกแล้ว หลังจากบ่ได้ไปเฮือนน้องแต๋วหลายมื้อหลายยามพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ไปพู้นแหละ พร้อมกันกับเฮือนน้องน้ำฝนเนาะ มื้อนี้ก็มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย สิเข้าไปทักทายทางเฮือนน้องแต๋วก่อน มาวันนี้ทางช่างเพิ่นมุงหลังคาขึ้นแล้วแหละ ทางเฮือนน้องแต๋วก็ โอ้ โตดำอุ้มทุ่มพุ่นนี่ ดีใจ มุงแล้วก็เป็นสีเปลือกมังคุด งามงามงาม พุ่น ดีใจนำแต่ละเฮือนละซานแต่ละหลังพี่น้องเอ้ย ทางเฮือนเพิ่นก็ได้ ป้า แต่ละก็ขนขี้ดินเข้าไปอัน เธอเป็นจั่งใดเด้นางเอ้ย รับเฮือนงามบ่ มันยังปก เดี๋ยวเข้าไปทางเฮือนสาวแต๋วก่อนพี่น้องเอ้ย จักหน่อย เพิ่นโทรมาถามแห่ถามทรายกันนี่พี่น้อง แต่ว่าสัญญาณมันบ่มีก็เลยตัดไป โอ้ เอ้า คือลำแท้ หมอลำน้อยนี่ ไห้หยังเด้ พี่ทั้งพี่ก็ได้ เอ้า เอ้า สบายดีเด้อ โอ้ นั่งสูงแท้อีหล่า เป็นบ่สบายดี ป้าลุงนบมือดู เออ จังซั่นแหละ <laughs> สบายดี ผู้ชายสาวแต๋วไห้อยู่ มานั่งเล่นนำก่อน ได้ลูกชายหน้าตาคือเจ้าเนาะ
โดย
เออ ได้พ่ออีหลี มีลูกชายจักคนน่ะ
สอง
สอง อยู่ไสซะผู้หนึ่งน่ะ
พู้น
โอ้ ผู้นี้ผู้ที่เท่าใดอันนี้ลูก
นี่หนึ่งนี่
โอ้ ที่ว่าลูกอันกับแม่อันสาวแต๋วนี่บ่
นั่นแหละ
ผู้เพิ่นไห้ ผู้ลูกชายเพิ่นอาบน้ำผู้ นั่งจับดีอีหล่ะผู้ไปนั่งเฮียงแม่เจ้าผู้ไป ไป โอ้ตั้งใจมาเล่นน้ำเอื้อยบ่
มายาม
มายามเอื้อย
เพิ่งแล้ว
ดนปานใดแล้วบ่ได้มาเล่นนำ
8 ปีพุ่นแล้ว
เอากันจักปีแล้วนี่ล่ะ หึ
8 ปี
จักปีแล้วอยู่นำกันนี่
8 ปี 9 ปี
8 ปี 9 ปีแล้วโอ้8
โดย
ปี 9 ปีแล้วอยู่นำกัน
โดย
เอาอีหล่ะขนมเอาลูกอ่ะนบมือลูกค่ะ
ถูกหมด
เออซั่นแหละแบ่งกันกินเด้อลูกเด้อ
โดย
ลูกสาวก็เป็นตาฮักเนาะ ผมมีลูกชายสองคนเอาเมียหมดแล้ว
โดย
โอ้โหผู้ลูกชายเรา
เย็นเย็นเย็น
กินแม่นั่งขนมฮะ เข้าโรงเรียนบ่ลูกเจ้า
โดย
เอาคือบ่เอาลูกเข้า
เขาบ่ยังบ่มีห้องอนุบาลบ้าน
โอ้บ่อนุบาลลูกข่อยก็ยังลงป.1เลย
นี่ครับเอา
เขาบ่เอา
กินลูกอย่าดื้อเด้ออย่าดื้อเด้อลูกเด้อให้ใหญ่กว่านี้ก่อนว่าซั่นซะ
โดยห้าม6 ปี
โอ้6 ปีแล้วเอาได้
เอา
6 ปี
โดย
7 ปี
แบบบ้านข่อยก็บ่มีอนุบาล
โดย มันอายุบ่ถึงก็เลยเขาบ่เอา
อยู่บ่เทิงก็บ่เอา
โดยไปพากแล้วเทื่อหนึ่ง <laughs> ไปพากหากะ
เอ อต้องมีอนุบาลเนาะ
โดย
โอ้คำฮู้เอ้ยมาเด้อมาเด้อโอ้อุ้มลูกแล่น <laughs> คำฮู้ได้น่ะ โอ้ข่อยตั้งก็จะดนนี่บ่ละจังฮู้ฮะ <laughs> เนาะบ่ตู้เนาะข่อยตั้งให้แต่ดนแหละ มานอนมาอยู่พี่ได้4มื้อแล้วติ
โดย
ดีใจบ่ลูกชายมาหา
ดีใจ
หากันผู้เดียวนี่บ่มาหา
โดย
บัดผู้น้องเพิ่นนี่เอาเมียอยู่ไสซะ
ยังอยู่กรุงเทพพุ่น
โอ้อยู่กรุงเทพแล้วไปทำงานกับเมียบ่
โดย โดย
โอ
เมียอยู่บ้านดงควางนี่
้ โอ้ไปนำกันกับเมีย
โดย
โอ้ลูกเจ้ากับอันแม่น้องแต๋วนี่มี4คนบ่
โดย
โอ้
ชายช่องหญิงช่อง
ผู้นี้เป็นผู้ใหญ่เนาะ พากันมาเล่นมาเยี่ยมมายามมาซั่นซะ
โดย
บ้านหยังก็เพิ่นเว้านะบ้านหยังบ้านเจ้าน่ะ
บ้าน โนนสว่างเมืองถาวังทอง
โนนสว่าง โนนสว่างไปทางพุ่นบ่
ไปทางเซเมืองเหียง
ทางเซบังเฮียง
โดย
ไปทางใดบ่อะไร
หลัก35
ไปทางรักษา 15บ้านโนนสว่าง
โดย
บ้านโนนสว่างนี่ตั้งหลายอีหลี ทางพุ่นก็ขออนุญาตถามก็เป็นอันไอ้ชนเผ่าลาวเทิงคือกันบ่
โดย
โอ้ก็ฮู้ภาษากันบ่ยันว่า คือเขาเว้าว่าเว้าว่าลาวเทิงคือกันแต่ว่าเว้าบ่ถูกกันบ่
บ่คือกัน
คือกันบ่
บ่
โอ้บ่คือว่าล่ะ
โดย
คำว่ากินข้าวเด้ทางพุ่นเด้เป็นแนวใด
กินข้าวคือกันอยู่ แต่ว่าเว้าภาษาอื่นน่ะบ่คือกัน
แบบอันทางเพิ่นนี่จะโดยแม่นบ่
โดย
ทางบ้านเจ้าเด้ซะ
จะโดยคือกัน
โอ้
บางคำก็คือกัน บางคำก็บ่คือ
อยู่กันมา8 ปีแล้วติ
โดย
ครอบครัวของเจ้าก็มีพอกินพออยู่บ่
โดย
มีไร่มีนาเฮ็ดเนาะล่ะเนาะ
โดย
มื้อนี้อยากมาเยี่ยมพ่อปู่ว่าซั่นซะ
โดย
ก็แต่เมื่ออยู่นำกันนี่บ่ได้มาหากะมานี่บ่
โดย
เจ้าเด้เคยไปอยู่บ่
บ่ บ่เคยไป <laughs> บ่จักนะ
เอ อก็ได้แต่งได้แปลงกันอยู่บ่
ยังบ่ทันได้แต่ง
โอ้ยังบ่ทันได้แต่ง
โดย ไปขอซื่อ
เออไปขอซื่อๆแต่บ่ทันได้แต่งกัน
โดย โดย
เท่าใดค่าดองแต่กี้หั้น
15 ล้าน
อ๋อ15 ล้านแล้วไปขอไว้พ่อปู่นี่บ่ไปขอหั้น
โดย
บ่
บ่
ไผจะไปขอ
พี่น้องลาวอยู่บ้าน
อืม อืมๆแต่บ่แม่นพ่อปู่ไปขอ
โดย
เอามานั่งพี่ <laughs> ก็ดีแล้วคะแนนฮักกันแพงกันเนาะ
โดย
บ่ทันได้ยื่นบ่ทันได้วางหยังเลยบ่
โดย
อืมอืมๆๆเอาเฮ็ดจั่งใดมักฮักกันเนาะก็ไหว้ไว้ขอไว้ นี่เด้ได้กำไรแล้วเด้ผู้ที่สองกำลังสิออกมา <laughs> ฮักกันแพงกันพ่อแม่เจ้าก็อยู่เรือนนำกันบ่หรือว่าเอาซุเจ้าออกเรือนต่าง
ออกเรือนต่างแล้ว
อ๋อออกเรือนต่างแล้ว
โดย
อยู่สองผัวเมียกับลูก
โดย
อืมไปพ้อกันอยู่ไสคือว่าคนละทีปละแดนอันนี้
ไปพ้ออยู่ไทย
โอ้ไปทำงานอยู่ไทยแล้วไปพ้อกัน
โดย โดย
อ๋อ ไปพ้อกันอยู่พู้นบัดนี้แล้วพากันออกเรือนต่างแล้ว
โดย
มาได้ลูกได้หยังแล้วมาอยู่เรือน พากันหาเงินมาเฮ็ดเรือนบ่
โดย
อ๋อ เรือนเฮ็ดเรือนดินซี้บ่ เออเฮ็ดเรือนตูบแบบซี้
โดย
อ๋อแต่ว่าออกอยู่เรือนต่างแล้ว
โดย
มีพี่น้องจักคนเจ้าน่ะล่ะ
มีผู้หญิงสาม ผู้ชายผู้หนึ่ง
อ๋อเจ้าเป็นคนที่เท่าใดเจ้า
เป็นคนที่สาม
มีครอบมีครัวเบิดแล้วบ่เอ่ยน้องเจ้าก็ได้
โดย เหลือแต่น้องชายหล้าผู้เดียว
อืม
ยังน้อย
อืมๆๆแต่ว่าเจ้าน่ะออกอยู่กับผัวแล้ว
โดย
พากันเฮ็ดเรือนตูบอยู่
โดย
อืม หักที่ตัวเองบ่ปลูกเรือนอยู่
โดย
อืมพ่อแม่เจ้าก็ยังเบิดบ่
ยัง พ่อเสียแต่โดนแล้ว แม่เอาผัวใหม่
โอ้อ๋อๆๆๆ ยังอีล่ะหึ มานอนอยู่นี่4 คืนแล้ว
โดย
อ๋อนอนอยู่ไสอันนี้
<laughs> อยู่นี่แหละ
อ๋อ พ่อได้ซะไปนอนไสพากันนอน
โอ้นอนกันนั่น
อ๋อนอนกับลูกชายทั้งพุ่น
โดย
เอ้ยเจ้าแหละมันนอนกับอันผู้เป็นป้า
โดย
อ๋อ มานอนนำกันเนาะ มาเยี่ยมมายามดนแล้วบ่ได้มาแล้วก็ได้ชุมเจ้าก็ได้เบิ่ง YouTube บ่จังว่าเออก็เลยติดตามเลยเห็นเอื้อยบัดนี้
โดย โดย
ก็เลยโอ้แม่นบ่เอื้อยข่อยเพิ่นแล้วคิดบ่
โดย
เออ แม่นบ่บัดนี้ติมาเบิ่งน่ะแม่นอีหลี <laughs> เฮ็ดเอื้อยได้สิก็ดีใจนำบ่ล่ะ
โดยดีใจ
ดีใจนำเอื้อยแหล้วเนาะมีผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือมาช่วย
โดย
ตอนข่อยทันได้ไปเพิ่นก็ทันได้มุงส่ำใดนี่เพิ่นมาบัดนี้เพราะว่ามุงแหละอันนี้ก็ได้ไวอีหลี <laughs> อีกบ่โดนก็สิได้ก่อแล้วเนาะ
โดย
โอ้ สบายดีคำฮู้ มากินขนมเด้อคำฮู้ นี่มา โอ้ มากินนมมาล่ะ ผู้คำฮู้ มาเด้อมาเด้อมากินนมเด้อย่านไผ ย่านน้องชายเจ้านี้ หรือว่าย่านข่อย เอ้า แต่เก่าคือไปนำพ่อตู้ตลอด
วานนี้ก็ไป มื้อนี้ย้าน
มุมัน
บ่ถูกใจพ่อตู้ปันยังบ่หลานย่านบ่ได้เอาฮะ
มุมันมุมันมาอยู่
เจ้าพ่อตู้ยิกบ่จัก <laughs>
บ่ ไปจิกยิกเนาะ
ให้เว้าหยอกแล้ว บ่แม่นดอกละย่านพ่อตู้ฮะ เนาะ บัดเราตื่นนอนใหม่เราเลยลังให้ หวานอยู่บ่มาเกี้ยงนะ เออซื้ออยู่เซโนหั่นมาต้อน4 คืนหาแมลงบ่
โดย
โอ้ ผู้พ่อนี่บ่ทันได้เคยเมื่อบ้านลูกชายเทื่อบ่
บ่เคย
บ่ทันเคยติ ยันว่าได้เมื่อตอนไหวเขาดอง
บ่จักบ้านซ้ำ
บ่จักฮอดบ้านซ้ำอ้าวบ้าน พู้นแหละทาง ไกลกายรัก35ไปบ่
โดย
อ๋อบ้านหยังเกาะบ้านโนนสว่าง เซบังเฮียงปุ๊ปักละข้อยก็บ่เคยไปจักเทื่อ
อืม
แม่นบ่
กลายไป
โดย
กลายปากซองไปอีก
โดย
ใกล้สิฮอด
โดยก็เลย
ตลาดตลาด ตลาด เมืองคงนาปง
โอ้อันขี่รถจักต่อมาฮอดพี่
สอง
มาลงเซโนบ่
ลงคิวสวรรค์
ลงคิวสวรรค์
โดย
แล้วขึ้นรถสวรรค์มาพี่บัดนี้
โดย
โอ้ ขึ้นรถสองต่อแล้วลงสวรรค์มาฮอดพี่จนค่ำพู้นแหล้วบ่
โดย
อยากมาหาเอื้อยไกลปานใดก็ได้มาเนาะ 300,000เท่าใดก็ 350,000
360,000
360,000คนละเกือบ 200,000เนาะ
โดย
ไปเวียงจากเซโนไปเวียงจันทน์นี่ขี่รถเมล์นี่คนละ 200,000อันนี้เพิ่นขี่รถอันโดยสารติ
โดย
มาเล่นนำเอื้อยก็เห็นเอื้อยได้เฮือนได้ซานก็ดีใจนำเอื้อยเนาะ ทางพ่อเฒ่าก็ได้ก้มจะดูอยู่ มายามแล้วบัดนี้ยังอีกลูกชายไปไทยจั่งใดเลาก็มายามอีก มายามพ่อ
เออเพิ่นก็มาพุ่นแหละเขามายาม
พุ่นแหละบ้านใดเกาะบ้านเมียเพิ่น
ลงขวาง
ดงควงไปทางพุ่นบ่ทางดงเห็นบ่
โดย
ไกลไกลบ่จากนี้ไป
ไกลแล้ว
มื้อวันเสาร์สิกลับติล่ะ วันเสาร์มื้อนี้วันหยังวันพฤหัสมื้ออื่นวันศุกร์มื้อฮื้อวันเสาร์ จักโมงฮอดนี่คันเราออกแต่พี่ประมาณ8 โมง
2 โมง
2 โมงแลง ป๊าดโธ่
2 โมง 3 โมง
ขี่รถสองแถวลมพัดวูดๆมาแล้วเนาะ
โดย
ขึ้นจากพี่แต่เช้ามาพุ่น2 โมง ขี่รถนี่เมื่อนี่ก็ต้องไปลงสวรรค์ไปขึ้นอยู่สวรรค์อีกบ่
โดย
โดย
อ๋อรถนี่มันมีตลอดบ่
โดย มีแต่8 โมงฮอดบ่ายโมง
ถือผ้าอันผู้ที่สองนี่ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ยังบ่รู้
เจ้าบ่ทันได้รู้บ่ได้ไปหาหมอจักเทื่อบ่ซะ
ไปแต่ว่าเขาบอกว่าให้ฮอด6-7 เดือนก่อน
โอ้5 เดือนก็รู้แล้ว ก็อย่ามันออกมาเป็น ผู้หญิงผู้ชายเอาเบิดแหล้วเนาะล่ะ
โดย
แต่ได้ไปฝากท้องอยู่บ่
ฝาก
เจ้าบ่ได้แพ้บ่ได้หยังเนาะ บ่แม่นเป็นแม่หญิงคือเก่าบ่มันบ่แพ้
บ่รู้
ออกมาหยังก็ได้เนาะผู้หญิงก็ดีผู้ชายก็ดี
โดย
<sighs> มาพี่น้องมาพ้อกันก็โอ้โธ่ คนบล็อกคนหยังขึ้นเมี้ยนพี่ลูกสาวก็ผู้ที่เป็นตาแพง เป็นตาฮู้อยู่แล้วลูกเจ้าเนาะ
โดย
ห่าน ลูกเราก็ให้มื้อนี้โอ้ไปเลย แม่นหยังว่าไรจมหยังเดี๋ยวนี้ จมหยัง เพิ่นบ่มาบ่มื้อนี้
บ่ได้มา ไปซื้อเครื่องเตรียมขึ้นเซโปน
เออ ซะดีใจนำ มาเยี่ยมมายามทั้งเอื้อยกับพ่อก็ได้ หากลูกสาวแต๋วแลให้ซ้ำเนาะ อีกวันเสาร์ก็ได้เมือแหละติ
มื้ออื่นบ่
เออ ลูกเจ้านี่สำบายเนาะ
โดย
อยู่บ้านก็สบายสิบ่
สบาย
แต่นั้นยังน้อยก็ยังสบาย
แม่นบ่ เอาอีหล่านั่งจบดีดู มาป้าสิถามนี่ มานั่งพี่ลูก มีตู้สิถามมาไหม ขึ้นมาพี่ไหม ไว้ลุกมา
นั่ง
ลุก ลุก
นั่ง
ลุกนั่งนี่ แล้วข่อยสิถามเจ้านี่ นั่งลง บ่ลิ้น บ่ลิ้น เอาเบิ่ง ข่อยสิถามเจ้าใหม่นี่
เบิ่งลาวนี่
ไหม โอ้ย บ่ได้กินขนมดอกแบบนี้ เด็กน้อยบ่ได้กินขนมแบบสิ
บ่เคยเข้ากล้อง
บ่เคยเข้ากล้อง บ่ละ ลุกมา ลุกมา หึ เบิ่ง ข่อยสิถามใหม่ เจ้าชื่อหยัง หึ บอกดู บอก ว้า
บอกชื่ออยู่
เจ้าชื่อหยังลูก
ชื่อลอย
ลอยบ่
โดย
ลอยหรือลอย
ลอย
ลอย สาวลอย
โดย
แม่ชื่อน้อย
โดย
พ่อชื่อหยังก็
โพน
โพน ป๊าด เด้อ สงสัยพ่อตู้ฟังเฮใส่โพนบ่ตอน <laughs> บ่นาง โอ้ ทางพ่อตู้ก็ได้เห็นหลานลาวไห้ จักว่าแม่ตู้ลาวถามมาจักว่าเห็นลูกชายลาวมา
มาหลายมื้อแล้วยังบ่กอบเนาะ ถาม
มาหลายมื้อแล้วยันนั่นเนาะ เป็นจั่งใด ทำปากกับแจ๊บกินข้าวบ่ เอิ้นใส่ลาวแล้วบ่ งั้น
มันจะไห้เอง
มันอยากไห้เอง
คู่มื้อ
<laughs> ดีแล้วมีหลานไห้นะ บ่มีผู้ไห้ให้ฟังว่า โอ้ย คือเงียบแท้มื้อนี้ว่า เออ คือสิแล้วนี่ มื้อนี้บ่ได้มีผู้ใด
มื้อใดก็ไห้
มื้อใดลาวอยากไห้ลาวก็ไห้ เด็กน้อย เวียกเขา เวียกเขาแล้วอะนะไห้นะ
เวียกเขา
คันเด็กน้อยบ่ไห้แหละ โอ้ย
เพิ่นไปมันเช้าหั่น
บัดมาเพิ่นไห้
ไห้ ให้แม่มันให้มา ให้ดุ
โอ้ คันเห็นแม่แฮงไห้ดุ
ให้ดุ
คันพ่อเฒ่าพาไปเล่นนะไคแน่
หมดมื้อ
เด็กน้อยเนาะ มันแบบนี้แหละ เวียกขี้ไห้ ซาจั่งใดก็แล้วสิแวะมาเล่นนำใหม่ มื้อนี้ก็แวะมาเล่นนำ อีกบ่โดนก็ลูกชายสิเมือปะแล้ว บ่เมือเล่นนำลูกชายบ่
เมือก็บ่มีเงินจ้างรถ
บ่มีเงินจ้างรถ
มีเงินจ้างรถ
มันขาเลย
บัดจ้างรถเมื่อแล้วบัดบ่มีจ้างรถมา
<laughs> แม่นแล้ว
แพงกะด้อเนาะ
แต่ว่า
โอ้
มาในแค่ไหนดงเห็ดนี่ย่างเอา
ย โอ้คันไปดงเห็ดได้ย่างเอา
ย่างแล้ว
คันคิดฮอดได้ย่างไปมันบ่ไกลปานใดเนาะ
โดย12 หลักที่ชื่อ
จากนี้ไป12หลักบ่
โดย
ตลาดดงเห็นน่ะนะ
โดย
คันไปพู้นผัดไกลเนาะ
<laughs>
ไปตั้งแต่เช้าจนค่ำ
นั่นไปทางหนังนี่ไปทางยืนก็ได้
<laughs>
<laughs>
ทางยืน
ใครอยู่ไปทางยืนย่างวับวับไปแต่เช้า <laughs> คักได้แล้วอะ
เคยย่างอยู่นะดอกเห็ด
เคยย่างอยู่ ไปทางนั่งเราไปเฮือนลูกชาย ไปดงเห็นไปทางยืน
<laughs>
<laughs> ตลกเลยเราอะ <laughs> เอาละลูกมาเยี่ยมมายามเลยก็ได้ มันพอ
ย่างอยู่พุ่นฮอดโรงงานน้ำตาลพุ่น
เจ้าย่างนะ อยู่ไสโรงงานน้ำตาล
<laughs> รู้เลยเนอพุ่นแหละ
กายดงเห็นอีก
โดย
โอ้ เคยย่างไปยังอยู่พุ่นนะ บ่
ฮะ
เคยย่างไปยังโรงงานน้ำตาลไปเฮ็ดเวียกบ่
เฮ็ดเวียก เรือไปได้เฮ็ดเวียกก็ย่างไปเล่น
อ้าวซะ เดี๋ยวสิขอโตก่อนค่อยก็ได้เดี๋ยวสิแวะมาเยี่ยมยามใหม่เด้อ
โดย
จั่งใดก็สบายดีเด้ออีหล่าเด้อ
โดยสบาย
สบายดี
โดยสบายด
ดี
สบายดี
ี ลูกชาย ลูกไผ่มาเยี่ยมมายาม ดีแล้วจะได้ลูกไผ่แล้วข่อยแล้วยังบ่ได้อยู่ลูกไผ่ บ่ได้ง่ายลูกไผ่ ลูกชายข่อยก็ส่ำเจ้านี่แหละ22ปี ไปเดี๋ยวย่างไปก่อนผู้เบิ่งเฮือนงามสาวแต๋วก่อน หมู่แฮงกว้างเอิงเติงอยู่บัดนี้ยังแต่ก่อเนาะ
โดย
มาพี่น้องเอ้ยเบิ่งย่างมาพี่ก่อนผักหญ้าเรางามแท้นี่สาวแต๋วบ่ได้มาแต่ดนเลย โอ้โธ่ พี่น้องเอ้ยคลิปนี้สบุญขอโตก่อนขอเบรกก่อนพ้อกันในคลิปหน้าพุ่นแหละขอบบุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เขาเบิ่งเขาชมเนาะโอ้โธ่ ไปแล้วพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อสบายดี